สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้ก็นำ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ทุกท่านได้พิจารณากันนะครับ นี่นะครับทุกท่านครับ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ กุพนมรอกนะครับ ที่ว่ากำลังมีข่าวโด่งดังอยู่ณเวลานี้นะครับ ทุกท่านครับ ตัวกับผมเองก็ได้เช่าบูชามา1องค์เท่านั้นนะครับ เนื่องด้วยไปช้านะครับ ตอนนี้ราคาต้องบอกว่าดีดเป็นรายชั่วโมง มาแรงมากๆนะครับ ทุกท่านครับ เป็นพระกระแส แต่เป็นพระแท้และเป็นพระที่มีอนาคตนะครับ มีจำนวนการสร้างที่น้อย และเป็นที่ต้องการมากๆนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับ และองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ สวยงามแล้วก็หายากเหมือนกันนะครับ ความสวยงามความสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นองค์ที่สวยมากๆ องค์หนึ่งเลยนะครับ ได้มาเพียง1องค์เท่านั้นนะครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้ราคาดีดขึ้นสูงมาก ราคาดีดเป็นรายชั่วโมงนะครับ นะครับ พระกุนี้นะครับ อายุก็จะอยู่ที่ 99 ปีนะครับ เพราะว่าได้บรรจุใส่กุไว้ตั้งแต่ ปี 2468 นะครับ จนปีนี้ก็ปี 2567 ก็ 99 ปีนะครับ ปีหน้าปี 68 ก็จะครบ 100 ปีพอดี ซึ่งก็คิดว่าราคาก็น่าจะดีดขึ้นมากกว่านี้อีกเยอะมากเลย นะครับ เป็นพระที่สวยงาม เป็นพระที่เก่าแก่นะครับ มีประวัติการสร้างที่ชัดเจนนะครับ ก็ฝากทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับ ได้ไปตอนนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ ทุกท่านครับ สำหรับใครที่อยากได้พระดีๆ พระแท้ๆ มีอนาคต มีพุทธคุณที่ดีนะครับ แนะนำองค์นี้นะครับ เป็นกุ พนมรอกนะครับ กุที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับ รับประกันพระแท้ 100% นะครับ เพราะว่าขับรถไปบูชาเองถึงที่วัดนะครับ ทุกท่านครับ สวยงามเข้มขลัง เก่าแก่ มีหลักฐานการสร้างชัดเจน พระกุนี้เป็นพระที่มีอนาคตนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงด้วยหายากนะครับ ทุกท่านชอบอย่างไรก็ โทรมาถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 064-721-0959 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ กุวัดพนมรอก ผมมี1องค์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ยังไงถ้าทุกท่านชอบนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ใครไม่สะดวก โทรก็ให้ไลน์มาได้นะครับ ทุกท่านครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ